สวัสดีครับ คลิปนี้ผมโค้ชนิวพามาชมทุเรียนสวนลุงสมานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยมากนะครับ และยังมีลูกติดมาอีก เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่า สวยขนาดไหนหลังจากฟื้นฟูด้วยอะมิโนโปรตีนตราเข็มทองนะครับบำรุงฉีดบำรุงทั้งใบทั้งชนิดน้ำชนิดผงลงดิน ใบสวยลูกติดลูกมาอีกรอบสองรอบสามติดลูกเต็มต้น ทั้งที่ลุงบอกไม่เอาแล้วผมบอกเอาไว้ห้ามเอาทิ้งผ่าฝน กลัวลูกไม่ติด กลัวลูกไม่โต กลัวลูกไม่อร่อย ผมบอกฉีดเข็มทอง ไปดูครับลูกสวยมากใบสวยมาก ได้ลูกติดมาเต็มต้น ไปติดตามชมกันเลยครับ ไป เนี่ยครับทุเรียนลุงสมานนะครับ นี่ จากที่ต้นโทรมต้นโทรมมากนะครับ ต้นโทรมมาก ต้นโทรมมาก พอผมมาแนะนำโปรตีนตราเข็มทองดูสิ โอ้โห ลูกสวยมาก 2 4 6 8 10 12 10กว่าลูกกับ20ลูกนะดูเดี๋ยวผมดู ต้นที่โทรมเนี่ยรอดตายมาได้เห็นไหมครับ นี่ต้นนี้ก็รอดตายมาดูปลายมันแห้ง เนี่ยโอ้ย ลูกเนี่ยปกติต้นเกือบ คือตายไปแล้วอะครับ ฟื้นพอฟื้นเสร็จเขาออกดอกมาอ้าวมีดอกใหม่ด้วยยายเนี่ยนี่ดูดอกเนี่ย ยังจะเอาไว้อีกดอก มหัศจรรย์มากครับ ดอกทุเรียน ยังมีดอกอยู่เลยสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีเจ้าของสวนหน่อยสวัสดีครับ เป็นไงทีแรกลุงหมานบอกว่าจะไม่เอาไว้ใช่ไหมเนี่ยฮะแกบอกจะไม่เอาไว้ ผมบอกเอาไว้เถอะมันไม่ใช่น้อยเลยนะ เป็นไง แกได้เด็ดทิ้งไหม
ไม่
ไม่นะ โอเค
ได้เด็ด
เดี๋ยวไปดูต้นโน้นกันไป ดูดิดูต้นนี้ดิถ้าเชื่อแกแกบอกไม่เอาไว้โอ้โหเสียดายตายเลยดูดิแต่ละต้นโอ้โหลูกใหญ่แล้วดู นี่ยังไม่ครบวันเลยนะแกฉีดไหมแม่
ฉีดอยู่ฉีดครั้งแล้วตั้งแต่
ฉีดประจำอยู่ใช่ไหม
วันแล้ว
10 วันครั้งบ่
อะไรละครั้ง
อ๋อ10 กว่าวันครั้ง เดี๋ยวพาดูครับ สวยมากไม่ได้มาหลายวันแล้ว ตั้งแต่วันที่เรามาตอนนั้น ลูกเล็กนิดเดียว ตอนนั้นผมมา เนี่ยดู เนี่ยดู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  เนี่ยดู เนี่ยครับ ทุเรียนรอดตายมาแล้วนะครับ ปีที่แล้วมันโทรมจากอาการขาดน้ำเนี่ยรอดตายมาหมดนะครับ แล้วก็ได้ลูก เดี๋ยวพาไปดู แกเกือบจะไม่เอาไว้ ผมบอกลุงเอาไว้เนอะเนี่ยครับ ให้เห็นว่าอะมิโนโปรตีนตราเข็มทองนะครับ เห็นไหมชัดไหมลูกเต็มต้นเลยนะ ค่อยๆดู ค่อยๆดู ก็บอกว่ามันใหญ่ทำไมมันจะไม่ใหญ่ ตอนแรกแกจะเอาทิ้ง ตอนแรกแกจะเอาทิ้งเนี่ยดูพวงนี้ เห็นไหมตอนแรกแกจะเอาทิ้ง ตอนแรกแกจะไม่เอา ผมบอกลุงเอาไว้ ผมดุแกไว้นั่นน่ะบอกลุงเอาไว้เฮ้อะได้ค่าปุ๋ยค่ายานะเนี่ย
มะเขือพวงก็มีน่ะ
เนี่ยเห็นไหมครับ ดอกยังมาเรื่อยๆ เนื่องจากมันสมบูรณ์เขาก็ให้ดอกมาเรื่อยๆ สามารถเก็บกินเก็บขายได้ทั้งปี เนี่ย เมื่อวานก็ไปเจอของพี่ออสเนี่ย
อ๋อเมื่อคืนบอก
เนี่ย
หอมซื่อๆ
ถ้าเป็นของแบรนด์อื่นนะเนี่ยในข้างบนเห็นไหมข้างบนก็มีเดี๋ยวมันมืดหน่อยเพราะว่าถ้าตามหลักถ้ามันมีลูกแบบนี้นะครับเขาจะไม่มีแรงติดดอก เนี่ยดูใช่ดูสิดูนะครับดูนะครับดูเอาทุเรียนเด้น่ะเพียบเลย เป็นแบบนี้หลายต้นนะครับ หลายต้นมาก
เขามาดูสองสามคนแล้ว
เขาดูว่าไงแม่
ดูบอกว่ามันยังอ่อน
เอาก็ยังอ่อนใช่ ก็วันนั้นผมมาเท่าลูกมะนาว
เออถ้าลูกนอนล่ะ
วันนั้น ไข่ไก่ผมมาเที่ยวสุดท้าย
แต่ว่า ป้าลูกโอ้ทำไมมันใหญ่เร็วพ่อจอยเรียกเขาพ่อจอยเนาะ
ครับ
ทำไมมันโตเร็ว
แต่โตเร็วนะผมก็ว่าโตเร็วอยู่นะ
มันโตเร็ว
ผมมา
มันใหญ่
ผมไม่ได้มาถึงเดือนไหมไม่ถึงเดือนมั้ง
ถึงเดือนมั้ง
ถึงเดือนไหม
ถึงเดือน
เดือนอะไรวะเรามาวันนั้น
มาตอนไหนมา
ก็ตอนเท่าลูกไข่ไก่ผมจำได้อยู่
อีกประมาณ เขาซากนี่แหละเนาะเด็กขาย
จากละ
เพราะว่าผมก็ยังดุลุงอยู่บอก
เขาให้แล้ว75 บาทว่าแม่ไม่ขายหรอกมันยังอ่อน
เอ้า นู่น ต้นเล็กนู่น
ไม่ขายไม่ขาย 75ได้ไงนอกฤดูหาไม่ได้หรอกบอกไม่ขายโลละ
ก็มี
ร้อยหนึ่งเลยให้ร้อยหนึ่งไปเอาเขา
100 ใช่
เอาร้อยหนึ่ง100 กว่าบ 120 130
แมน ใช่เพราะว่า มันนอกฤดู เนี่ยครับ ทุเรียนที่ โหดูดิข้างบนเพียบเลย บอกแล้วครับวันนั้นตาเกือบจะไม่เอาไว้นะตาลุงหมานเนี่ย ผมบอกลุง ห้ามเด็ดทิ้งนะ ต้องขู่เพราะแกบอกว่าจะไม่เอาเพราะว่าจะเอาลูกปีหน้ากลัวมันไม่ทันเขา ดูใบสิครับแต่ก่อนเนี่ย ต้นโทรมนะครับแต่ก่อนต้นโทรม ปีที่แล้วต้นโทรมมาก ประมาณตอนนี้สิครับดู ทุเรียนเต็มต้นนะฮะ ลูกทุเรียนนั่นน่ะ มันย้อนแสงเนาะ มีหลายต้นนะครับไม่ใช่มีแค่ต้นเดียว เพราะว่าเก็บไปแล้วรุ่นหนึ่ง นี่รุ่นติดมาทีหลังนะต้นนี้ก็ได้ มาดูมาดูมาดู รอดตายแต่มีทุเรียนติดมาด้วย เหมือนลุงวิไลบอกไม่ได้ฟื้นได้อย่างเดียวนะได้ลูกมาให้ค่ายาด้วย <laughs> นี่ดูต้นนี้สภาพ โอ้ยดูดิลูกทุเรียน ก็ยังมีให้เห็น ถึงจะขี้เหร่ก็ได้กินอยู่นะ ถูกไหมครับ เนี่ย ถึงจะลูกเล็กก็กินอร่อยนะภูเต็มเลยดูดิ ไม่รู้แกฉีดหรือเปล่าเนี่ย อะมิโนโปรตีนตาเข็มทองช่วยพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆนะครับดูใบสิลุงหมานฉีดชนิดผงลงดินเยอะมาก ผมห้ามไว้ก็ไม่ฟัง ลุงหมานบอกมันถูก ก็อยากใช้เยอะๆไปแก่เฉยเคยใช้ปุ๋ยแพง เนี่ยดูทุเรียน มีทุเรียนต้นละ4 ลูก5 ลูกต้นละ10 20 ลูก ต้นไหนสมบูรณ์หน่อยก็ได้10 20 ลูกนนดูเห็นไหม โอ้ ตอนแรกผมเดินมา เห็นดอก แกบอกจะไม่เอาไม่เอาแล้ว เดี๋ยวปีหน้าไม่ทันเขา ผมบอกลุงมันได้ค่าปุ๋ยค่ายานะ เอาไปเถอะ ปรากฏว่า วันนี้ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเข็มทอง เพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยจริงๆครับ นี่ครับ มีทั้งดอกมีทั้งลูกเป็นไปไม่ได้ครับ ต้องถามลุงวิไลนี่บอกไม่เป็นไปไม่ได้เลยครับที่ลูกโตขนาดนี้มีดอกออกมาแบบนี้ ได้เก็บขายได้กินทั้งปีได้ขายทั้ง ตลอดปี ได้ขายตลอดปี เนี่ยดูตายไปแล้วนะ กิ่งแห้งปลายแห้ง ได้ขายลูกไปแล้วรุ่นหนึ่ง แล้วเนี่ยรุ่นหลังมาแบบ คือรุ่นแรกมันไม่ได้เต็มที่มันเจอหนาว มันเป็นทั้งทั่วประเทศ ปี68เนี่ย แต่มาตอนสุดท้ายเนี่ยมันออกดอกมา ผมเลยให้ลุงหมาเนี่ยเอาไว้นะลุงนะ แล้วก็ได้ลูกมาแบบนี้เนี่ยดูเนี่ยข้างบนเพียบเลย ลุงบอกไม่เอานะไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วด้วย แต่ผมห้ามเก็บไว้ลุงเอาไว้เป็นค่ายาเหอะ อ้าวดูดิหางแย้กำลังบาน ผ่าฝน ไม่พอผ่าสงครามด้วยนะตรงเนี้ย ตำบล ห้วยจันทร์ ขุนหาญเนี่ยหางแย้อยู่ เป็นไงล่ะครับพี่น้อง ฟื้นต้นเสร็จ ต้นสวยใบสวย ต้นสวยใบสวย แล้วก็ได้ลูกมาดูดิใบสวยมาก ใบสวยมากลุงสมาน เนี่ยทุเรียน เนี่ยดูนะครับ ดูเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้พอละเมื่อยมือ ถือกล้องแท็บเล็ตหนัก โอเคให้ชมว่าอะมิโนโปรตีนเข็มทองช่วยพี่น้องเกษตรกรไทย ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปผมพามาชมบรรยากาศ สวนทุเรียนภูเขาไฟขุนหาญสวนลุงสมาน นะครับขอให้ทุกท่านลองใช้ดูนะครับอะมิโนโปรตีนตราเข็มทอง เชื่อเหลือเกินว่า1เลยประหยัด2ลดต้นทุน3มีสารพิษ4ได้ทุเรียนรสชาติดีสีสวยแล้วก็ดกแบบนี้ นะครับนี่เพิ่งฟื้นเพราะว่าทุเรียนโทรมลุงสมาน ใช้ดูดิต้นเล็กก็สวยดูใบ ขนาดไม่ได้ฉีดเต็มที่นะลุงหมานฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างนะครับคน ท่านอายุมากเนาะท่านก็ ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างคุณแม่บอกไม่ไหวก็ไม่ฉีด ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างก็ยังได้ขนาดนี้ ฝากติดตามและ ให้พี่น้องแนะนำบอกต่อเกษตรกรที่อยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ฟื้นฟูต้นทุเรียน ขวดเดียวจบ18ชนิดอะมิโนโปรตีนตราเข็มทอง ใช้ได้กับพืชทุกชนิดด้วยแต่วงเล็บสลัดทุเรียนนี่เจ๋งจริงไปติดตามกัน นะครับสำหรับคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ ใบสวยมาก รุ่นน้อง ทุเรียนสาวนะครับ ปลูกทดแทนเพราะว่ามันตายโอ้โหต้นนี้เต็มเลยมองไปลูกเต็มเลย นะครับนะ ฟื้นฟูบำรุงต้นแข็งแรงใบแข็งแรงทำให้ลูกดกดูใบ สวยมาก ใช้ฮิวมิกชนิดผงฉีดลงดินลุงสมานแกฉีด ค่อนข้างเยอะ เอาไปติดตามกัน ตอนต่อๆไป เดี๋ยวพาไปดูใบต้นนี้นะสวยมาก สวยจริงๆ สวยมาก ปีที่แล้วก็ไม่คิดว่าจะฟื้นได้เหมือนกันนะผมก็มา แนะนำลุงสมาน เพราะดูมันตายหมดทั้งบนกิ่งแห้ง เป็นก้านธูปหมดแล้ว ดูต้นนั้นครับตายๆนะได้ลูกเดี๋ยวไปดูกัน นี่แหละ นี่แหละ เนี่ย นี่ก็ได้นี่ก็ลูก เห็นไหม เดี๋ยวพาไปชมสองสามต้นเนี่ยโอ้โหลูกเต็มต้นเลย เนี่ย คิดไหมล่ะครับว่าจะได้ลูก เนี่ยเห็นไหม ได้ลูกเต็มต้นเลย ทีแรกแกจะไม่เอาผมบอกอย่านะลุงอย่าเอาทิ้งนะ นู่นต้นนู้นเต็มเลยนู่นสูงๆนู่น ติดลูกมารอบ หลังนะครับรอบแรก หมดไปแล้วมารอบหลังนี่ติดดอกมาอีก ผมก็เลยบอกว่าลุงห้ามเอาออกนะแกจะไม่เอา ปรากฏว่าดูครับ ดูเลย นะครับ เนี่ยลูกเต็มต้นเลย ดูนะครับเนี่ยดูทุเรียนทั้งนั้นครับ มีดอกใหม่มาด้วยนะครับ เนี่ยดอกด้วยเห็นไหม มีดอกด้วยเดี๋ยวพามาดู ใกล้ๆเนี่ยดอก เนี่ยดอกใกล้ๆเลย ไหนอ่ะ เนี่ยดอก เนี่ยดอกเนี่ยดอกกำลังบาน โหได้ขายทั้งปี ได้กินทั้งปีเลยฉีดเข็มทองนู่นทุเรียน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ว้าวนู่นเต็มต้นเลย เนี่ยลูกทุเรียนทั้งนั้นทั้งลูกทั้งดอกเต็มสวนต้นก็ฟื้นฟู บำรุงใบ ทำดอกทำลูกบำรุงลูกจบครบอะมิโนโปรตีนตราเข็มทองฝากพี่น้องเกษตรกรไทย ใช้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวนลุงสมาน ศรีสวัสดิ์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับฟื้นฟูบำรุงได้ลูกมาได้ดอกมาฟื้นต้น นะครับเอา พูดแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันโอ้ข้างบนเนาะ เพียบเลย เนี่ยครับสวนทุเรียนลุงสมานรอดตาย ด้วยอะมิโนเข็มทองฟื้นฟูบำรุง รอดหมดแล้วครับ รอดหมดเลย เนี่ย จากที่ โทรม ใบสวยขึ้นเลย เนี่ยครับลูกเต็มต้นเลย หลังจากรอบแรก พลาดเป้าไปนิดนึงได้มาครึ่งหนึ่งได้ขายมาครึ่งหนึ่ง ใบสวยมาก ได้ลูกมารอบสองรอบสามเลย ขายไปหมดแล้วรุ่นแรกรุ่นนี้บอกจะไม่เอาผมบอกเอาอย่าไปเอาออกนะ ดูลูกสวยแล้ว โอ้ เพียบเลยเพียบเลยข้างบนนู้น เพียบเลยเพียบเลย โอเค ขอบคุณครับเมื่อยมือสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามหวังว่าจะได้เห็นผลงานกันตอนต่อๆไปนะครับติดตามชมดีๆนี่ครับ ทุเรียน หลังจากที่รอบแรกนะครับไม่ หลุดร่วงไปบ้างนะครับแต่ก็ได้ขายมา ระดับหนึ่ง มาติดดอกรอบหลังผมก็บอกเอาไว้จริงๆลุงจะไม่เอาแล้ว นี่แหละผมมาห้ามไว้วันนั้น เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ประทับใจครับเดี๋ยวไปคุยกับลุงหมานต่อ
ลงโอ้หัน
เป็นไง ไหนบอกจะไม่เอาทุเรียนนี่ผมให้ผมไม่ใช่เหรอ ตอนแรกบอกจะไม่เอานะแม่เนาะ ฮะ ไปมาไปมาได้ตั้งกี่ลูกได้ฉีดไหม
ฉีดด้วยแต่
ฉีดฮะ
ฉีดง่ายดอก
<laughs> ทำไมไม่ฉีดง่าย แต่มันโตไวนะ
โตไว ใจอ่อนสี่ สองสามสี่อาทิตย์ละสี่
ก็ไปใส่ทางดินไว้เยอะไงผงฉีดลงไปเยอะแล้ว
วันนี้ก็ไปจอยไปฉีดว่าโอ้ว่าฉีดยัง
กี่เดือนเองผมไม่ได้มาถึงเดือนไหม
เออเดือน
ถึงอยู่เดือนแต่มันก็โตไวอยู่นะ บุ๊บบุ๊บเลยใส่ปุ๋ยเม็ดด้วยมั้ง
ว่าไม่ ใส่นั่นดี
แค่นั้น
ใส่ในก็บ่ต้องใส่ดอก
แต่ก็สวยนะภูมันสวยอยู่
ปฏิใส่ต้นใหญ่ บางต้น คุยยังอยู่
เข็มทองฉีดเข็มทองฉีด
เหล็ก
กี่วันฉีดที
บางหัน14 มื้อ
14 วันเลย
ตั้งแต่คุณมาบ่ฉีดยาเชื้อรา ฉีดอยู่เชื้อรา
ประหยัด ตอนนี้ประหยัดใหญ่เลย
ก็จะฉีดไปฉีดไปมันพอยามสิบแรงไปมันก็ยับเข้าเลย ยามนี้พักผ่อน คือเราบอก ยามนี้ต้อง
ผักอะไรมันติดลูกอ่ะ
ฮะ
ลูกอ่ะ
ลูก
มันจะได้สวย
ตามันติดมันไม่ติด
ว้าดูขนาดปล่อยทิ้งยังดกเต็มต้นเลย โอเค
นี่ทำไว้โอ้ยยามนี้เฮ็ดยาก อุ้ย
มันล่มหลายนั่นกระชากออกหลายนั่น
ลมลายมันอีหน่วยอยู่ในง่ามันก็ต้นเต็ต้นเขาพวกลูกแหละมันก็
ไม่ได้แขวน
เป็นมากก็หักลง บางหันก็ต้อง
มีหักบ้างไหม
อู้ ตั้งลงไม่จ่อยบางหันก็เบิ่งไปเบิ่งไป
บ่
ลง
มันมีดอกไหม
ว่าไม่จ่อย
ไอหางแย่ก็มี
วางแยกก็มีอยู่
ยาวออกเอาไว้นะกินทั้งปีขายทั้งปีทั้งชาติไปเลย โอเค
บอกเพิ่นแล้วไว้บอกไว้
สุดยอดเข็มทองครับ ลุงหมานฉีดเข็มทองออกดอกเมื่อปีเมื่อศาสตร์ ขายดีโอเคครับเดี๋ยวไปดูต้นนี้ต่อ